ก็ชื่อปูนะคะดรุณวรรณชันพิพัฒนชัยนะคะก็เป็นรองโฆษกพรรคประชาธิปัตย์แล้วก็เป็นโฆษกกระทรวงศึกษาธิการฝ่ายการเมืองเป็นโฆษกประจำตัวท่านรัฐมนตรีช่วยคุณหญิงกัลยาโสภณพนิชนะคะเอ่อวันนี้นะคะก็ขอบคุณเพจที่เชิญมาพูดเรื่องการมีส่วนร่วมของประชาชนในการพัฒนาการเมืองก็อย่างนี้ค่ะการมีส่วนร่วมทางการเมืองของภาคประชาชนเอาเอาอย่างนี้ดีกว่า เมื่อกี้ท่านองอาจบอกแล้วว่ามันมีส่วนร่วมได้ตั้งแต่ อยู่ในท้องเลยเดี๋ยวเรามาเช็คเช็คกันนิดหนึ่งดีไหมคะจะได้ไม่ง่วงให้เป็นคะแนนเป็นเรตติ้งแล้วกันสมมุติว่าสมมุติว่าการมีส่วนร่วมทางการเมืองสูงสุดคะแนนเต็มสิบนะคะ เราจะแบ่งเป็นสามช่วง คะแนนชุดแรกก็คือว่าไม่เกี่ยวกับเราอะไม่สนใจอะเลือกตั้งก็เลือกไปสิ ใครมาเป็นผู้ว่าก็ช่างมัน ใครมาเป็นนายกก็ช่างมัน ก็จะใช้ชีวิตอยู่อย่างนี้แหละ อันเนี้ย คะแนนต่ำกว่าห้าโอเคไหมคะอ่ะเดี๋ยวเราเช็คตัวเองกันเนาะนะคะ ต่อมา เป็นพวกแบบว่าอย่าให้รู้นะว่าเลือกตั้งเมื่อไหร่ฟังข่าวตลอดเวลา เดี๋ยวเดี๋ยวผู้ว่าทยอยเปิดตัวกันแล้วใช่ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเลือกเมื่อไหร่ ออกไปกาแน่เลยสสไม่พลาดไม่พลาดเขตนี้ฉันต้องมีส่วนร่วมนะคะ ถ้าแบบนี้อ่ะให้คะแนน ห้าถึงเจ็ดเห็นนะอ่ะต่อมา ประมาณว่า ไม่ใช่แค่ออกไปเลือกสสนะ เนี่ยรู้ว่าดร.สุรภาจะลงเลือกตั้งอยากช่วยอ่ะอยากให้คนดีๆแบบนี้เข้าไปมีส่วนร่วมในการทำงานให้บ้านให้เมือง ไปช่วยเดินไปช่วยประชาสัมพันธ์ไปช่วยบอกเล่านโยบายดีๆอันนี้ให้คะแนนไปเลย เจ็ดถึงแปด นะคะ ส่วนขั้นสุดอย่าให้รู้นะว่าดร.สุรภาไม่ลงฉันจะลงแทน จะลงแทนเพราะว่าเห็นว่าเขาเป็นต้นแบบดีๆอยากเข้ามามีส่วนร่วมขั้นสุดคืออยากมาทำหน้าที่ เป็นตัวแทนพี่น้องประชาชนเลย สรุปมีกี่คะแนนคะมีกี่มีกี่ ระดับ อ่าระดับแรกคือ ช่างมัน ต่อมาหลังจากนั้นคือ สนใจเลือกตั้งเมื่อไหร่ฉันจะออกจากบ้าน อ่าให้ห้าถึงเจ็ดต่อมาคือ เจ็ดถึงแปดคืออะไรคะ มีส่วนร่วมหลังจากนั้นขั้นสุดคือ มาทำเองอ่าแล้วมาทำเองถ้าไม่พอใจฝ่ายตรงข้ามฉันนี่แหละจะจัดการด้วยมือของฉันเอง ไม่ปล่อยไว้หรอกอ่ะมาสำรวจนะเรายกได้ครั้งเดียวโอเคไหมคะ เราจะยกกันแค่ครั้งเดียวนะคะพวกหลายใจไม่ได้นะคะเพราะเข้าคูหาก็การได้เบอร์เดียวเนาะ เพราะถ้าเกินสองเบอร์บัตรเสียโอเคไหมคะอ่ะใครคิดว่าตัวเองเป็นพวกกลุ่มที่หนึ่งยกมือขึ้นค่ะ ฮะ ประมาณว่าก็อยากยกอะแต่เพื่อนไม่ยกอะ เออ ยกคนเดียวมันจะยังไงวะเนี่ย อ่าฮะตั้งห้านะ อ่า ใครเป็นกลุ่มที่หนึ่งมั้งคะ ไม่มีเนาะ โอเค ไม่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 กลุ่มที่สองได้เจ็ดคะแนนค่ะ ห้าถึงเจ็ด ห้าถึงเจ็ดค่ะ นะคะ ใจเย็นๆนะณเดชน์ <laughs> เป็นน้าของเดชอีกทีนะคะ ค่ะ อ่ะ ใครเป็นกลุ่มที่สอง ยกมือขึ้นค่ะ ยกสูงๆเลย ยกสูงๆ มันจะค่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณว่าดูข้างๆก่อน ยกคาไว้มั่นใจเลย กลุ่มสองเลือกตั้งเมื่อไหร่ฉันจะออกไปใช้สิทธิ์ สรุปว่าที่ไม่ยกคือจำไม่ได้ <laughs> คือไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ ไม่ใช่ไม่อยากไปเลือกตั้งคือจำไม่ได้ว่าเมื่อกี้บอกไว้ว่ายังไง กลุ่มสองคือเลือกตั้งเมื่อไหร่ฉันจะออกไปเลือกตั้งทันทีเอายกมือขึ้น ยกยกสูงสูงยกสูงสูงอ่ากลุ่มที่สามทำไมคะ กลุ่มที่สามทำไม อยากมีส่วนร่วมอยากช่วยอยากบอกกล่าวนโยบายดีๆเลยอ่าโอเค กลุ่มสุดท้าย อย่าให้รู้นะว่าดรสุรภาวางมือฉันจะลงแทน มีไหมคะ เดี๋ยวเขาจะแอบไปยกกันในห้องน้ำนะคะ สรุปว่าพวกท่านเนี่ยมาถูกที่แล้ว เพราะถ้ามีกลุ่มที่หนึ่งมาหลงอยู่ในห้องนี้ท่านจะไม่มางานนี้ถูกไหมคะ คือไม่สนใจ คือไม่สนใจก็คือไม่มาฟังไม่รับรู้ไม่อยากรู้อะไรเลย แล้วแต่ก็แล้วแต่ แต่การเมืองมันแล้วแต่ได้ไหมคะ ต้องตัดสินใจด้วยตัวเอง ทุกคนไม่รู้หรอกค่ะว่าทุกวันนี้เราเป็นนายกรัฐมนตรีกันทุกคน เพราะเรากำลังเลือกคนไปเป็นนายกรัฐมนตรีแทนเราไง เพราะฉะนั้นสำคัญไหมคะ อ่ะ งั้นเรามาไล่เรียงกันว่าการเมืองเกี่ยวกับเราตั้งแต่เช้าจรดเย็นแล้วเกี่ยวกับกระทรวงไหน ดีไหม ช่วยกัน ช่วยกันนะ อ่ะ ตื่นเช้ามา อาบน้ำไหม หนาวๆแบบมีคนไม่อาบ อ่า อาบน้ำปั๊บเปิดน้ำก๊อกกระทรวงไหนคะ หนาวเหรอฮะ อ่า เปิดน้ำก๊อกปั๊บ กระทรวงไหน อ่า ทำไมมหาดไทย การประปา เกี่ยวไหม เกี่ยว เสร็จแล้ว บีบยาสีฟันใส่แปรงสีฟัน ฮะ อ่ะ กระทรวงอะไรบ้าง อ่ะ อ่ะ กระทรวงอะไรบ้าง อ่ะ ทำไมสาธารณสุข อ่า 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 อันนั้นเป็นส ส สคบ อ่า แล้วก็ดูแลสุขภาพปาก อ่า ก็กระทรวงสาธารณสุข อันนี้เขาคิด คิดเยอะด้วยนะ ใช้ได้ นี่ดูแนวโน้มจะลงแข่งกันนะคะ ไม่แข่งนะคะ ช่วยก่อนนะคะ พรรคเดียวกันนะคะ ช่วยกันไปก่อนนะคะ ฮ่าฮ่า แล้วกระทรวงอะไรอีก เมื่อกี้ยาสีฟัน อ้าว ทำไมพาณิชย์อ่ะ ค้าขายราคาสินค้า อ่า เสร็จแล้ว แปรงฟันเสร็จแล้ว อาบน้ำแต่งตัว ทานข้าวเช้า กระทรวงอะไรคะ เออ ทำไมเกษตรล่ะ ข้าวสินค้าเกษตร กระทรวงอะไรอีกนอกข้าวนอกจากกระทรวงเกษตรแล้วอะไรอีก กระทรวงพาณิชย์อ่าราคาข้าว เกี่ยวกับใครอีกคะ สาธารณสุขทำไมคะ คุณภาพของข้าว โอเคอ่าไปอยู่สาธารณสุขนะคะ ดูอ๋อโอเคค่ะอ่ากระทรวงอะไรอีกคะกินข้าว กระทรวงการคลังอ่าโหนี่เยี่ยมมากทำไมเกี่ยวกับคลัง ส่งออกค้าขายนะคะเออโอเค เยี่ยมมากอ่ะเสร็จแล้วปรึ้งทานข้าวเสร็จ สตาร์ทรถ กระทรวงอะไรคะ กระทรวงพลังงาน เพราะกระทรวงพลังงานดูอะไร น้ำมันเชื้อเพลิง ถูกไหมคะ อันนี้แค่ในชีวิตประจำวันนะ ยังไม่ต้องดูไปไปดูนโยบายภาพใหญ่ สตาร์ทรถปั๊บออกเดินทาง มีกระทรวงอะไรอีก อุตสาหกรรม เออทำไมอุตสาหกรรมอ่ะ การประกอบตัวถังรถยนต์ เออ ไปเจอกระทรวงคมนาคมอีกอะไรคะ ดูอะไร ดูถนนหนทางรถรางเรือ ถูกไหมคะ อันนี้ก็เป็นคมนาคม เสร็จแล้วไปจอดรถที่ทำงาน เดินเข้าไปในบริษัท กระทรวงอะไรคะ กระทรวงอะไร พอไปถึงออฟฟิศปั๊บ กระทรวงแรงงาน ทำไมกระทรวงแรงงานอ่ะ บุคลากร การบริหารทรัพยากรบุคคล สวัสดิการพนักงาน สิทธิประกันสังคม อยู่ในกระทรวงแรงงาน อ่า ทำงานเสร็จปรากฏว่าแรงงานพม่าค่ะ กระทรวงอะไรอีก ต่างด้าวเกี่ยวข้องกับกระทรวง อ่า พัฒนาสังคมก็ใช่ ถ้าเกิดว่าคนในองค์กร มีเรื่องความหลากหลายทางเพศ รู้จักไหม เออ ใครรู้จักเรื่องความหลากหลายทางเพศ ยกมือขึ้นค่ะ อ่า อธิบายหน่อย มีสามประเภท ประเภทไหนบ้างคะ เดี๋ยวให้ความรู้ไว้นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้โลกมันเปลี่ยนแปลงไปแล้ว แล้วเป็นโลกที่เราจำเป็นต้องยอมรับด้วย เพราะว่าเราต้องอยู่ร่วมกันในสังคม แล้วมนุษย์ทุกคนเท่าเทียมกัน เขาไม่ใช้สามเพศ ไม่ได้มีสามเพศ เขาใช้คำว่า L G B T Q S โอ้โห เยอะมาก L มาจากคำว่า lesbian lesbian คือหญิงรักหญิงนะคะ G คือเกย์ เกย์คือชายรักชาย B คือ bisexual คือรักหญิงก็ได้รักชายก็ดี T คือ transgender ผู้ชายแปลงเป็นหญิง ผู้หญิงแปลงเป็นชาย Q มาจากภาษาอังกฤษว่าคำว่า queer หมายถึงตื่นเช้ามาวันนี้อยากเป็นอะไรก็เป็น อ่า มีตัว S เล็กๆห้อยท้าย หมายความว่าอนาคตก็ไม่รู้จะมีอะไรมากไปกว่านี้อีก เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าใครเจอคนในครอบครัวเป็น แอล จี บี ที คิว หน้าที่ของเราอย่างเดียวคือยอมรับและเข้าใจ เขาก็เป็นคนเหมือนเราแค่นั้นเองค่ะ เพราะฉะนั้นความเป็นผู้ใหญ่เราต้องเข้าใจสิ่งเหล่านี้เพราะมันคือความเท่าเทียมของคนในสังคม นี่ก็คือการเมือง เพราะช่วงที่ผ่านมากลุ่มนี้เขาออกมาเรียกร้องสิทธิ์อย่างชัดเจนว่า อ้าว ในเมื่อเขาเลือกที่จะรักกับผู้ชายด้วยกันน่ะ ก็เขาไม่อยากอยู่กับผู้หญิงอ่ะ ผู้หญิงเขาก็อยากอยู่กับผู้หญิงด้วยกันก็เขารักกันน่ะ แต่เขาไม่สามารถจดทะเบียนสมรสกันได้ พอจดทะเบียนสมรสกันไม่ได้ เขาไม่ได้เป็นคู่ครองอย่างถูกต้องตามกฎหมาย สมมุติว่าคู่ครองคนหนึ่งเจ็บไข้ได้ป่วย จำเป็นจะต้องผ่าตัดกระทันหัน แต่เขาไม่ได้มีสถานะเป็นสามีหรือภรรยา ในทางการแพทย์ก็ไม่อนุญาตให้เขาเซ็นยินยอม คนกำลังจะตายต่อหน้าแต่เป็นคู่ชีวิตกันแต่ไม่สามารถเซ็นยินยอมได้ ทั้งๆที่เขาอยู่กันมา ยี่สิบ กว่าปี สามสิบ ปี คู่ชายจริงหญิงแท้บางคนบางคู่อยู่กันมา เจ็ดแปด ปีก็เลิกล้างกันก็มีถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นอันนี้คือความเท่าเทียมกันในสังคมและเป็นสิ่งที่พรรคประชาธิปัตย์ก็เป็นพรรคหนึ่งที่ออกมาทำเรื่องนี้และสนับสนุนเพื่อให้ทุกคนอยู่ร่วมกันในสังคมได้อย่างเท่าเทียม จนวันนี้มันพยายามจะเกิดการผลักดันให้เกิดพรบเขาเรียกว่าพรบคู่สมรสเขาไม่ไม่ได้ใช้คำว่าคู่ชีวิต เพราะว่าคู่ชีวิตเนี่ยนิยามตามแบบเดิมมันคือหญิงชายชายหญิง แต่พอคู่สมรสก็คือหญิงใครก็ได้ที่เขาจะอยู่รวมกันแล้วก็ใช้ชีวิตคู่อยู่ด้วยกันนะคะ อันนี้ให้ความรู้ไว้เพิ่มเติมอ่ะเพราะฉะนั้นเมื่อกี้มาถึงที่ทำงานเจอเข้าไปกี่กระทรวงแล้วเออเสร็จแล้วปรากฏว่าเย็นเลิกงานเจอม็อบที่ดินแดงเออแต่เลิกแล้วนะคะไม่รู้จะมาอีกเมื่อไหร่กระทรวงอะไรอีกคะ
กระทรวงกลาโหม
อ่ะเจอกระทรวงกลาโหมอ๋อโอ้โหหน้าที่ของทหารยก barrier ฮะ
ไม่มีคมนาคมเหรอ
ฮะคมนาคมทำอะไรคะกับม็อบทำไงดีคะเอาไปถนนโอเคแสดงว่าตั้งแต่เช้าจะหลดดึก
มีทุกกระทรวง
ทุกกระทรวงเลยถูกไหมคะแล้วอย่างนี้จะไม่ออกไปเลือกตั้งได้อย่างไรเพราะเราอยากเห็นบ้านเมืองเป็นอย่างไรใครเป็นคนเลือกเราอะไรค่ะเพราะฉะนั้นกลุ่มที่ต่ำกว่าห้าควรจะต้องไม่มีแล้วเพราะถ้าคุณบอกว่าคุณอยากเห็นประเทศเป็นอย่างไรคนแรกที่ต้องเลือกและต้องทำคือ และก็เลยต้องมีการพูดคุยกันในวันนี้เรื่องของการมีส่วนร่วมของภาคประชาชน อ่ะทีนี้พอภาคประชาชนมีส่วนร่วมแล้วทำอย่างไรถึงจะให้คนเห็นว่าเราเขาเรียกว่าภาษาอังกฤษเขาเรียก active citizen ก็คือเป็นพลเมืองที่พร้อมที่จะมีส่วนร่วมอย่างแท้จริง เราสามารถแสดงความเห็นทางการเมืองได้ มีช่องทางอะไรเยอะแยะเลย ถูกไหมคะ ทุกวันนี้เราทำกันยังไงคะ เวลาเราอยากมีส่วนร่วมทางการเมืองกับภาคประชาชนจริงๆ ทางกับกับพรรคการเมืองจริงๆ ทำไงกันคะ อ่าโซเชียลมีเดียอะไรอีกคะ อ่าเจอว่าที่ผู้สมัครบอกได้ไหม บอกได้นะคะ เพราะว่าเขาก็จะเป็นตัวไปเชื่อมต่อกับพรรคการเมืองที่เขาสังกัดอยู่ ปัญหาอะไรในท้องที่ก็บอกได้ประชาธิปัตย์มีสามกลไก สภา รัฐมนตรี แล้วก็ผู้ทำพื้นที่ไม่ว่าจะสกว่าที่สส เรายินดีที่จะรับเรื่องไปทั้งหมดนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็มีเครื่องมือนะคะ เรามีเพจชื่อเอ่อ Democrat Party ก็คือเพจพรรคประชาธิปัตย์ท่านสามารถใช้เป็นช่องทาง แล้วก็ช่องทางนี้เนี่ยเราช่วยคนมากเลยช่วงโควิดระบาดอย่างรุนแรง
ใช่
มีคนมาร้องขอความช่วยเหลือจากเราผ่านช่องทางนี้นะคะ inbox เข้ามา เราเป็นพรรคเดียวที่ช่วยคนไป สามพัน กว่าคน ช่วงโควิดหาเตียงให้นะคะ ช่วยตรวจช่วยจัดการหลายสิ่งหลายอย่าง อันนี้ก็คือช่องทางการมีส่วนร่วมของภาคประชาชนเหมือนกัน เรามีเพจฝากกดไลค์นะคะ จะได้ติดตามเรื่องราวของว่าที่ผู้สมัครผู้ว่าแล้วก็ผู้สมัครสกของกรุงเทพทั้ง ห้าสิบ เขต ชื่อเพจ Modern Bangkok ค่ะ search ได้เลยนะคะ สะกดด้วย M O D E R N แล้วก็ B A N G K O K นะคะ อันนี้เป็นเพจที่พรรคจะใช้สื่อสารเรื่องราวของกรุงเทพมหานคร เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าพวกท่านมีปัญหาแล้วก็อยากให้เราแก้ไขในฐานะที่จะเป็นมีส่วนร่วม กับพรรคการเมืองหรือประเทศชาติ เข้าไปส่งข้อความได้นะคะในกล่อง inbox หรือบอกพี่ยุสุรภามาก็ได้นะคะว่ามีอะไรอยากจะให้เราให้ความช่วยเหลือนะคะ แต่เลือกเมื่อไหร่ก็ควรจะต้องออกไปใช้สิทธิ์
เหรอ โอ้โหมาบอกแล้วอุตส่าห์ให้รีบถอยกลับอ่ะ
โดยเฉพาะสก เพราะเป็นคนที่ทำงานใกล้ชิดพื้นที่ แล้วก็รับปัญหาโดยตรงของพวกท่าน และที่สำคัญพี่ยุตั้งใจมากนะคะ ที่จะทำงานให้กับคนวังทองหลาง เพราะการเมืองเป็นเรื่องของทุกคนนะคะ แล้วก็ หวังว่าคงจะได้เจอกันอีกเรื่อยๆนะคะ ขอให้ทุกคน
ครึ่งนาทีแล้วคุณพูด
มีความสุขนะคะ
เราพูดครึ่งนาที
ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณนะคะท่านนี้นะคะที่ช่วงแรกๆนะคะท่านเป็นประธานในการหาเตียงช่วงแรกๆนะคะที่สุรภาได้ช่วยพี่น้องวังทองหลางของเรานะคะคุณปูท่านนี้แหละที่ เขาเรียกอะไรบุกลุยนะคะเป็นประธานในการหาเตียงที่ช่วยพี่น้องโควิดนะคะแล้วก็คุณปูเนี่ยเป็นไอดอลของพี่สุรภานะคะก็รักและก็เคารพท่านแล้ววันนี้ก็กราบขอบคุณที่ท่านได้มาบรรยายให้พวกเราฟังนะคะขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งค่ะ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
เอ่อนะครับขออนุญาตเรียนเชิญคุณบรรหารนะครับ แล้วก็ดรสุรภานะครับประยงรวิกุลมอบของที่ระลึก
ค่ะ
ให้กับท่านวิทยากรนะครับด้วยน้ำใจไมตรีที่มอบให้จากสุรภานะครับ
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้นะคะเชิญเบรกดื่มกาแฟนะคะด้านนอกนะคะขอบคุณค่ะแล้วก็ช่วง หลังจากเบรกแล้วก็พบกันนะคะอีกคงไม่นานเท่าไหร่ค่ะขอบคุณนะคะเชิญทานกาแฟค่ะ